สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทดสอบนะครับการแต่งเพลงของ AI นะครับระหว่าง ChatGPT นะครับแล้วก็ Gemini นะครับแล้วก็ Claude AI นี่นะครับทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ตัวไหนที่จะแต่งเพลงได้นะครับโดนใจที่สุดนะครับหรือว่า แต่งเพลงออกมาแล้วนะครับโดนใจเรานะครับที่เราอยากได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเราจะใช้พร้อมยังไงนะครับให้มันแต่งเพลงออกมานะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะลองกับ ChatGPT ก่อนนะครับ เพลงที่ผมอยากให้แต่งนะครับผมก็ คุยตามปกติเลยนะครับกับ AI ก็คือแต่งเพลงนี้นะครับ แล้วก็ระบุประเภทเพลงนะครับเช่นลูกกรุงลูกทุ่งสตริงสากลนะครับ ผมจะเน้นไปที่เพลงลูกทุ่งก็แล้วกันนะครับ เพลงลูกทุ่งนะครับโดยนะครับระบุเนื้อหานะครับ โดยเนื้อหาที่เราต้องการเนี่ยนะครับเราก็ บอกว่าเนื้อหา นะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็จะบอกว่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนะครับ ความรัก ที่ไม่สมหวังนะครับ ความรักที่ไม่สมหวัง ของใครนะครับของผู้ชายคนหนึ่งเนาะนะครับของผู้ชาย ที่ ตัวเองเนี่ย จน นะครับ ส่วน ผู้หญิง เขาเป็นคนรวยนะเป็นคนมีฐานะนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ให้รายละเอียดคร่าวๆนะครับให้รายละเอียดคร่าวๆ ให้กับ AI นะครับ และเราก็นะครับ กดปุ่ม Enter ไปเลยนะครับเพื่อให้มันแต่งเพลงให้ โดยผมจะใช้พร้อมนี้นะครับให้กับ ChatGPT ให้ Gemini และ Claude เนี่ยใช้พร้อมเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะ Copy ไว้ก่อนเนาะ Ctrl C กด Enter เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเร็วมากนะครับเนี่ยรักที่ไม่คู่ควรฉันมันคนจนไม่มีอะไรให้กับเธอนี่เห็นไหมครับ แต่ทีนี้สังเกตว่านะครับ ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งที่ฟังแล้วนะครับหรือว่าเนื้อหาที่มันกินใจจริงๆเนี่ยนะครับ เราอาจจะให้มันเป็นเนื้อหาออกแนวคำอีสานไปเลยนะครับเพราะตัวนี้มันยังเป็นคำแบบภาษาไทยอยู่เห็นไหมครับฉันมันคนจน ถ้าเป็นอีสานเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนค่อยเป็นคนจนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้มันออกมาเนื้อหาแบบนั้นนะครับ เราก็ระบุไปอีกบอกว่านะครับ เนื้อหาเพลง นะครับเนื้อหาเพลง เป็น คำภาษา อีสานเนี่ยต้องระบุแบบนี้ไปเลยนะครับเนื้อหาเพลงเป็นคำภาษาอีสานนะครับ เดี๋ยวมันจะแต่งเนื้อขึ้นมาให้ใหม่เห็นไหมครับ รักมันก็จะบอกว่าฮักเห็นไหม พี่มันคนจนมันก็จะเป็นไอ้มันคนจนไม่มีก็จะเป็นบ่อมีเห็นไหมนี่นะครับมันจะเป็น เนื้อหาเพลงลูกทุ่งนะครับ ที่ ได้เนื้อหากินใจนะครับเป็นภาษาอีสานด้วยเห็นไหม ฮักบอกคู่ควร CAI อะไรเงี้ย นะครับทีนี้ เราก็จะใช้ พร้อมเดียวกันนี้นะครับไปให้ Gemini นะครับจะแต่งได้เพราะไหมนะครับแล้วก็เปิด Gemini ขึ้นมาเนาะนะครับป้อนพร้อมตรงนี้ ผมก็จะวางพร้อมเดียวกันนะครับ แล้วก็นะครับ ผมจะระบุเพิ่มตรงนี้ไปเลยเนาะเป็น โดยมีเนื้อหา เป็น คำภาษา อีสาน เราจะได้ใช้ นี่นะครับเป็นคำภาษาอีสานนะครับแล้วผมก็จะ Copy ตัวนี้เพื่อจะไปใช้กับ Claude ต่อเนาะนะครับ ส่งพร้อมนี้ไปดูสินะครับ Gemini ใจ บ่ฮักไหลสู้เงินบ่ได้ นี่นะครับ มีท่อนฮุกนะท่อนหนึ่งบรรยายท่อนสอง ท่อนสามการนำเสนอ เห็นไหม บอกพร้อมเดียวกันเห็นไหมครับบอกพร้อมเดียวกันแต่ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ก็ ChatGPT น่าจะโอเคกว่าเห็นไหมครับกว่า Gemini นี่เรา เทียบกันสดๆเลยเนาะ ใช้พร้อมเดียวกันนะครับมาให้ AI ที่ชื่อว่า Claude AI นี่นะครับลองดูซิให้แต่งเพลง เนื้อหาเป็นอีสานนะครับตัวเองจนผู้หญิงรวย ลองส่งพร้อมนี้ไปนะครับดูซิว่า Claude จะแต่งยังไงนะครับ ได้เลยครับผมจะแต่งเพลงฮักคนมีเงิน นี่เห็นไหม Claude ก็จะได้นะครับเนื้อเพลงที่เป็นคำภาษาอีสานแนวลูกทุ่งผิดหวัง นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังใดฮักเจ้าหลายปานใดแต่เจ้าบ่สนใจเพราะอ้ายเป็นไผอ้ายคนจน นะครับ พอเราได้แบบนี้นี่นะครับเราก็ลองดูเอาว่านะครับตัวไหนที่มันแต่งเนื้อหาแล้วมันโดนใจเราที่สุดนะครับ และเราก็ค่อยเอาเนื้อหานี้แหละนะครับ ไปให้ Suno เนาะนะครับไปให้ Suno มันช่วยนะครับสร้างเป็นเพลงนะครับ ให้เรานะครับเราก็แค่เข้าไปที่เว็บ Suno นะครับ Suno AI เนาะนะครับ จากนั้นนะครับก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ไปที่เมนู Create นะครับไปที่เมนู Create ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Custom นะวิธีการนะครับไปที่ Custom ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Lyric นะครับ เราก็วาง Lyric ลงไปตรงนี้ Ctrl V ลงไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับชื่อเพลงอะไรเนี่ยเราก็มาเอาชื่อเพลงตรงนี้นะครับนี่เพลง ฮักบ่คู่ควรนะครับฮักบ่คู่ควรเนี่ยเราก็มาใส่ตรงไหนตรงนี้ครับ title เนี่ย ฮักบ่คู่ควรนะครับ ทีนี้ Style of Music นะครับตรงนี้เราระบุไปเลยว่านะครับ เป็นเพลง ลูกทุ่ง นะเป็นเพลงลูกทุ่ง อีสาน นะครับเราต้องการได้เป็นเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ แนว เศร้า นะเศร้าผิดหวัง นะครับแนวเศร้าผิดหวัง เป็นเพลงช้าเพลงลูกทุ่ง ช้า อีสานเศร้าผิดหวังนะครับแล้วก็ เสียงร้อง นะครับเสียงร้องอยากได้เป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับเสียงร้องผู้ชายนะอย่างเงี้ยนะครับ เราใส่เป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้มันแต่งออกมาให้มันโดนใจเรานะครับเป็นเพลงช้าๆนะครับแนวผิดหวังแนวเศร้านะครับแนวเศร้าโศกผิดหวังเสียงร้องเขาเป็นผู้ชายนะครับ จากนั้นแล้วก็กดปุ่ม create ได้เลยนะครับ แล้ว Suno ก็จะแต่งมาให้เรา2เพลง นะครับเพลงที่มันเศร้ามันก็จะออกเป็นเสียง เขาเรียกอะไรเสียงแคนเสียงอะไรเงี้ยแล้วก็ดนตรีก็จะช้าๆนะครับเนี่ยได้แล้วนะครับแล้วก็ลองฟังดูนะครับ มันก็จะออกเหมือน ลูกทุ่งอีสานนะครับหมอลำออกในโทนนั้นเลยนะครับเราก็ลองใช้เทคนิคนี้ใช้วิธีนี้นะครับในการ แต่งเพลงแล้วก็ในการให้ Suno นะครับสร้างเป็นเพลงให้เรานะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่อง AI นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ